สวัสดีครับ อย่ามาครับพี่น้องเนาะฝากไปกดแชร์กดไลค์กำลังใจครับน้องนี้มีรถครับเนาะ ว่าจะบอกมากไม่ครับเนาะไปเบิ่งกันครับเนาะ หมากันตามมา <laughs> พี่น้องรับส้มได้จากวัดได้คอมเมนต์กัน โอ้ยว่าจะไปทำงานพี่น้องเลย นี่แหละแต่งตัวนี่ ใครก็บ่อยู่ล่าว่างมาก ครับเนาะ พี่น้องรับส้มได้กาว่ากัน มักหมา หมาคำนั่งขาล่อ <laughs> นี่ มันจะมักไม่ไร เออ มืด โอ้ย หมาไปจอบนะ ครับเนาะหมาละเฮ้ย เห็นบ่สงสารบ่ สงมันอย่ามาเนี่ยเนาะ มากินข้าวน้ำมือตรงนี้ใจดำ เคยมากกูรู้จักจำเนาะ ปวดแลนติวมา เรียนมาเรียนมาเรียนมา ปวด <laughs> โอ้โหโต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  คนไปรับส้ม โอ้โหเว้ย เอา พอถึงกันเว้ยมา หมาแมวแมวกัน คนนอกนอกถาทุกคน คน ทวน แค่ไม่ได้กินนะกูถามมึงเขา ดีใจยังวะฮะดีใจยัง โอ้โห เว้ยดีใจอยู่เนาะ ว้า ไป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 ลูกไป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 เลย โอ้ยลูก เปิดได้ปะ โอ้ เปิดก่อนเปิดก่อนมาแล้วเปิดก่อน โอ้ยเปิดได้ปะ เปิดก่อนเปิดก่อน แล้วเปิดก่อน เปิดพอดีน้องเอ้ยเปลี่ยนแล้ว โอ้ยเปิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันล็อกแห้ง โอ้ย เดี๋ยวหาก่อน หาแล้ว หาก่อน หาใส่น้อสิมีวะ อันนี้ก็ดู หนักก็บ่ได้ หนักไปเลยพี่น้องมึงเนี่ย หนัก ไปเนี่ย ก่อนไปก่อน โอ้ย อืมก็เกิดยากแค่เนาะ แมวหน่อยก็กัดฝังทางครับกล่องเจ๊ โอ้โห ได้หล่นเลยมาลุกเลย ขวด แรงปัดนิดติว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกเลยใจเย็น ใจเย็นเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นลุกเลยใจเย็นก่อนนะ รอถ่าโดนเลย <laughs> รอถ่าโดน อืม มันก็ กินลูกเลยกินเย็นๆ ไปก็ รอถ่า <laughs> เป็นยังไงเที่ยว รอถ่า โอ้น้ำท่วมเขาแล้ว โดดร้ายกับท่วมแล้ว เอาไปพี่น้องมึงสักทีละกิน อืม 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 โอ้ย รอถ่ายกินนกเนาะรอกินเขา เหี่ยว กินลูกเอ้ย หาลูก ว่างก่อนจะข้าวก่อน <laughs> มา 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 มากินไหมเอาลงมาลงมา เฮ้ย หาระวังก่อนจะบ่มี ครับ เข้า เนี่ย โอ้ย นั่น โอ้ยมันแจ๊กกูยังออกเลยนะ ตัวให้ก็ ไปกินไปกิน คนละครึ่ง เป็นครึ่งคนละกันครึ่งหนึ่ง ตัดครึ่งหนึ่ง ต้อง เดี๋ยวมันกิน กินเอาเลยดูนะ มันหายตูด หายตา กิน แล้วกินแล้วกินกินกิน ผมเตะไป นะเราตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ กินกิน มันอิ่ม ตั้ง ตั้งอยู่ตรงนี้ เอาอะไร หมารอดขา ครับ ไป เดี๋ยวมาก่อนพี่น้อง หามา เดี๋ยวผมตั้งโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเอ้ยรอก่อน รอได้กินก่อน นี่หมาสองตัวนี้ รอถาตัวทนอยากกินแห้ง มา กินมานี่ อิ่มตัวน่ะ กินมันทันยังไง ว่า เนี่ยครับพี่น้องเอ้ยเยี่ยม สงสาร หมา สุนัข หมาสุนัข อยู่วัดป่าบัว วัดป่าบัวทรายทอง สกลนคร แต่มันอิ่มสูเนาะ ให้กันเลยสูน มึงเอาพี่น้อยให้กันดีๆ นี่ <laughs> มือซื้อบ่เป็น น้ำท่วมพาเรียก กินอีมั่งนกเอ้ย เมี่ยงกินบ่เบิดอยู่ กินยังอยู่ว่าสวย กินมันอิ่ม ให้มันอิ่มให้มันอิ่มลูกเอ้ยให้มันอิ่ม ปลาคน สุกกินก่อน เป็นฮักเป็นไงเนาะแมว แมวมันมาเป็นฮักเป็นนั่นหน่อยครับ หมาก็กินเรียบร้อยอิ่มแล้ว รอถ่ายกินไปแล้วไปแล้วอีดำ ไปแล้วไปแล้ว กดไลค์นี่สับกดไลค์ ล้างจาน ทำมาเลยของจาน ทีนี้มากมายอะไรกัน เฮ็ดไปเฮ็ดไปละ เฮ็ดมันได้กินได้ยากคน แต่มันคำให้ได้หน้าที่เลย กินไปกินมาเลยพี่น้องมันก็ทับต้มไป เกียร์มันก็ นั่งก็บ่ได้เลย มันไปไหน เขามาอยู่บ้านยังชาติหลับมาให้กิน ไม่อยากได้กินไปละมีแต่มีกินก็มีใครไม่มีก็ไม่ได้กิน เนาะ ไป นี่ มันกินอิ่มแล้วมันบ่กินอีกเนาะ ตีดำ จุบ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 เออจุบจุบจุบโอ้ยจุบหลาย จุบที่กล่องเนาะ คน ว้าย ว้าย <laughs> กวนเฮ้ย เหมือนยังลูกเอ้ย มากินมันเบิด กินมันเบิดแม่ เรียกกินแท้ กิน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  กินไหม กินเขานะ มันบ่กินหลายปานนี้เนาะแมวเนาะ มันบ่มีปลาทูแล้วสูเนาะ มองหน้าเบิดทุกคน <laughs> นี่ก็มองหน้า <laughs> เนาะเฮ้ยมองหน้าทุกคนเนาะสูเนาะ <laughs> มึงเนี่ย ทานเล่นนั่นเลยเล่นกันได้นี่แต่ขากันเฮ้ย มองหน้ากัน มองหน้าทำไมลูกเอ้ย คิดน้ำกันไป กินกินกินลูกเอ้ย ว่ามียังกินก็กินไป คือจะมาเบิดตรงนี้ สู้บ่กินเนาะ บ่กินแล้ว โอ้ยโอ้ยบ่กินข้าวกินน้ำโอ้โหมันกินแล้ว เขาติดผม <laughs> ครับเนาะ <laughs> เนี่ยมัน คนบ่ปล่อยมาแต่โดนหลายปีแล้วเนาะเลี้ยงหมาสุนัขครับเนาะ เอามาปล่อยวัดที่ว่า ก็บ่มีผู้ใดมาเกี่ยง ก็ยังแม่นอาจารย์เพิ่นก็บ่สบายปานใดเนาะ แต่ทรงผมกำลังสิเปลี่ยนไปเด้อนี่ <laughs> แมวก็มันยังมากินข้าวอยู่ เรียกกินดี อ่ะคลิปนี้ถ้าฝากกดแชร์กดไลค์ให้น้องไกลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามีสาระยังกะบอกผม ก็เป็นมาหาผมนะครับเนาะ ก็ไปเลยมาไป ครับเนาะเจอกันครับไปครับ ไปอย่างไร บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยนี่แหละเป็นได้ เลี้ยงมัน สวัสดีเจอกันใหม่